โอ้ ไอวัวที่แสนธรรมดาทั้งหลาย ปะ สร้างบ้านดีกว่า จะรีรัวจะรีมัวช้า มัวช้า จากโอ๊กวูด เยี่ยม ไม้นี่โคตรสวยเลย ไม่ ตรงนี้ก็ได้ ปึ๊บ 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 4 5 4 5 6 สร้างบ้านให้มันยิ่งใหญ่ นี่คือเมสิกแล้วการสร้างบ้านไปใจบัว เสือก โอเค ผมขอตัดสินใจแล้ว ผมขอทำแค่ part เดียวก็พอแล้ว แต่พิเศษหน่อยแล้วกันนะ ผมก็ตัดต่อให้แล้วกันนะ นั่นคือผม ก็ลงคลิปนี้แหละแต่ก็มี ทับ1ทับ2นั่นคือ มันก็มีแบบว่าตอนแยก นะ ประตูโคตรสวยเลย โอเค อุ้ย อุ้ย เฮ้ย มืดแล้ววะไวที่หาย อันนี้ก็ใช้ นี่ไม่เมสิกอะ จากคนโปรที่ ผมเล่น Minecraft มาประมาณ5 ปี เสียก็แค่นี้ครับ โอ้โห ความสามารถทำให้เราเจ็บได้ คือกูทำอะไร โอเคทำแบบนี้ดีกว่า อ่ะให้เราเอามาเท่าเทียมกัน เดี๋ยว โอ้โหเอาเข้าไป เดี๋ยวนะ มืดเร็วจังวะ ใช้มาว่องใช้มาว่องใช้มาว่อง ใช้มาว่องตัดต้นนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยอ่ะเยอะเอาเยอะๆ จะทำแบบนี้ไม่เลียนแบบนะครับพอดีผมต้องการความสวยงามแล้วก็ อยู่แบบกว้างๆเพราะผมเกลียดที่แคบ อยู่ที่แคบทีไรกูลำบากหาย เว้ยเอ้ยมืดแล้วมืดแล้ว ซะ แกเหี้ย ถ้าเกิดขึ้นว่าผมขุดทรายตอนกลางคืน ไม่อะไม่อันตราย ดูผมเป็นตัวอย่าง สัตว์ใจกล้ามากที่ มาทำอะไรตอนกลางคืน แม่งเลย รู้สึกเห็นแววว่าก็มี อีเขียวมาว่ะ เว้ยเลย ถ้าอยากให้แบบเสีย ไม้ให้มันคุ้มคุ้มก็นี่ ทำแบบนี้คุ้ม บักใจ part หนึ่ง10 นาที โอเค11 นาทีแล้วก็ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายกับบ้านแสนสวยน่ารักที่ กูสัตว์กูเรียกว่าไอ้เขียว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดรูปกระดิ่งด้วยเพื่อได้ข่าว เพื่อจะได้คลิปใหม่ๆ ผมก็ live stream ตอนทุกวันเสาร์ กาได้ว่าเป็นวันหยุดใช่ไหม ผมว่าก็ live stream วันจันทร์ด้วย ใช่ ใช่ครับ บ๊ายบาย